สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเชฟนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะพามาทำเมนูมัฟฟินกล้วยหอมช็อกโกแลตชิพแบบร้านดังสตบ <laughs> บอกเลยว่าเหมือนมาก ทุกคนอร่อยมาก มาชิมเลยแล้วกันไม่พูดพร่ำทำเพลง มีให้ดูเนื้อนะ เอาซัดๆเลย ทุกคนดูดิเราถ้าแบบอุ่นๆน่ะ ทุกคนเอาไปอุ่นให้มันอุ่นๆนะ มันจะฉ่ำวาวมาก มันจะแบบ อร่อยอะชิมไปแล้วแบบช็อกโกแลตชิพมันจะละลายอะทุกคนแล้วเป็นสูตรที่ทำง่ายมาก ไม่ต้องใช้เครื่องตีด้วยชิมเลย อร่อยมาก เป็นเค้กกล้วยหอมที่ดีมาก อร่อยจริงๆอร่อยสุดๆ ปะก่อนจะไปทำนะคะ กด subscribe ก่อนนะ สูตรอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลย มาทำมัฟฟินกล้วยหอมช็อกโกแลตชิพกันนะคะ เริ่มจาก เอากล้วยมาบดค่ะ จริงๆ กล้วยควรจะงอมๆแหละ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ กล้วยหอมสุกนั่นเองนะคะ บด ให้เละๆนะคะ อันนี้เป็นสูตรแบบไม่ต้องใช้เครื่องตีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คือ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แค่นั้นก็คือจบเลย เสร็จง่ายมาก เสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ผสมให้เข้ากันก่อน เสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนมาใช้ตะกร้อนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำตาลทราย แดง น้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาว ลงไป คนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยเนยเค็มละลาย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คืออะไรคะ นมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอนนั่นเองนะคะ กล่องนี้กล่องเดิมกล่องเดียว ซื้อ1กล่องใช้ได้ทุกเมนูเลยนะจ๊ะ ตัวนี้จะทำให้มัฟฟินกล้วยหอมของเรานะคะ มีความนุ่มมีความหอมนมมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ นี่เลยกล่องเดิมกล่องนี้นะคะ ผู้ผลิตเดียวกับโฟโมดอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็คนค่ะให้ส่วนผสมเข้ากัน เสร็จแล้วนะคะเราจะล่อน แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะลงไป แล้วก็เบกกิ้งโซดา ล่อนลงไปเลย โอเค แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ นี่จะได้ส่วนผสมแบบนี้นะคะ เนื้อแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะเอาช็อกโกแลตชิพนะคะ ใส่ลงไป เหลือไว้เล็กน้อยนะคะโรยเอาไว้โรยหน้าด้านบน เราก็ผสมไปจ้ะ โอเคเรียบร้อยปะเอาไปใส่พิมพ์เข้าอบกันจ้ะ ใส่พิมพ์เข้าอบกันนะคะ นุ่นก็ใช้ ถาดหลุมอบคัพเค้กแล้วก็ถ้วยจีบปกติเลยนะคะ ตักใส่ลงไปเลยค่ะ3/4ของถ้วยเลยนะคะ เขาจะได้ ฟูฟูปูดปูด โอเค แล้วเดี๋ยวเรานะคะโรยช็อกโกแลตชิพ ตกแต่งเล็กน้อย โอเคป่ะเข้าอบกันค่ะนำเข้าอบกันนะคะ 170 องศาไฟบนล่างค่ะ ประมาณ 28-30 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ขนาดของแต่ละคนได้เลยค่ะ อบสุกแล้วนะคะ มัฟฟินกล้วยหอมช็อกโกแลตชิพทุกคน น่ากินมากหอมมากเหมือนสตาร์บัคเลย สุดยอดมาก อร่อยมากทุกคนดูดิ น่ากินมากให้ดู โอ้ย พักไว้ให้เย็นสนิทก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยรับประทานหรือว่าจัดเสิร์ฟเลยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มัฟฟินกล้วยหอมช็อกโกแลตชิพจะเหมือนแบรนด์ดังเป๊ะเลย แล้วก็ทำง่ายมากๆนะคะ ใครที่ไม่สมหวังกับเค้กกล้วยหอมนะคะ ลองทำมัฟฟินดูนะคะ ง่ายมากนะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย